การอ่านคำสระอา กอ อากา กอ อากา จอ อา จา จอ อา จา ตอ อา ตา ตอ อา ตา ปอ อา ปา ปอ อา ปา ขอ อา ขา ขอ อา ขา ฝอ อา ฝา ฝอ อา ฝา หอ อา หา หอ อา หา ยอ อายา ยอ อายา งอ อางา งอ อางา ทอ อา ทา ทอ อา ทา ลอ อา ลา ลอ อา ลา นอ อา นา นอ อา นา อ่านเป็นคำ กา จา ตา ปา ขา ฝา หา ยา งา ทา ลา นา ฝึกอ่านคำสองพยางค์ค่ะ ฝอ อา ฝา กอ อากา ฝากา ฝอ อา ฝา กอ อากา ฝากา ดอ อา ดา รอ อา รา ดารา ดอ อา ดา รอ อารา ดารา รออารา ชออาชา ราชา รออารา ชออาชา ราชา สออาสา ลออาลา สาลา สออาสา ลออาลา สาลา ทออาทา ยออายา ทายา ทออาทา ยออายา ทายา คออาคา ถออาถา คาถา คออาคา ถออาถา คาถา อ่านเป็นคำ ฝากา ดารา ราชา สาลา ทายา คาถา อ่านทบทวนคำหนึ่งพยางค์และสองพยางค์อีกครั้งค่ะ กา จา ตา ปา ขา ฝา หา ยา งา ทา ลา นา ฝากา ดารา ราชา สาลา ทายา คาถา ขอให้นักเรียนฝึกอ่านทบทวนบ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ